แล้ว episode นี้เมย์ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ว่าหลังจากที่เมย์กินเนื้อสัตว์น้อยลงแล้วรู้สึกยังไงเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายค่ะ กินยังไงให้เราแบบอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพตายอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Miss Happy Diet พื้นที่ที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้ว episode นี้เมย์ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ว่าหลังจากที่เมย์กินเนื้อสัตว์น้อยลงแล้วรู้สึกยังไงเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายค่ะ ขอเท้าความกลับไปก่อนว่าจริงๆแล้วเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วตอนที่เมย์เริ่มดูแลตัวเองลดความอ้วนแรกๆเนี่ยก็คือกินเกือบจะ plant based แล้วแต่ว่าตอนนั้นไม่ค่อยมีความรู้ค่ะ กินไปกินมาก็เลยขาดสารอาหาร ตอนนั้นยังเรียนอยู่ที่อเมริกาอยู่เลย แล้วก็พยายามลดน้ำหนักใช่ไหมวันๆก็คือกินแบบผักต้มกับน้ำพริกนิดหน่อยอะไรเงี้ยจริงๆไม่ plant based 100%เพราะว่ายังมีไข่ต้ม แต่กินน้อยกินคือกินแค่ผักอะผักก็ซ้ำๆมีแบบกระหล่ำลวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏก็คืออย่างที่บอกว่าขาดสารอาหารน้ำหนักลงไหมก็คือลงนะ แต่ว่าเล็บแห้ง ผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ตอนนั้นน่ะอย่างที่บอกว่ากินแต่ผักเนาะก็จะไม่ได้มีพวกโปรตีนไม่ถึงไขมันดีก็ไม่กินเพราะกลัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นยังไม่มีความรู้ด้วยว่าไขมันดีไม่ดีคืออะไร ก็คือตอนนั้นขาดสารอาหารไปเลยนะคะ แล้วก็กลับมาเมืองไทยก็หมดแต่กินอาหารนกกินผักๆอย่างเงี้ยไปตรวจเลือดเลือดจางมากจนคุณหมอดุเกือบต้องให้เลือด คุณหมอบอกว่ารีบให้กลับมากินเนื้อแดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยแบบโอเคเลิกกินก็ได้แล้วช่วงนั้นก็คือ journey ของการดูแลตัวเองของเมย์เนาะก็คือเริ่มจากการไป Lemon Farm ตอนนั้นก็เริ่มจากการกินอาหาร macrobiotic ก่อน แล้วก็จริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะ certificate แรกที่เมย์เรียนเลยอ่ะก็คือ plant based nutrition ของ Cornell คือหลังจากเรียนอันนั้นก็มีความรู้เรื่อง plant based เยอะมากนะทุกคน แต่ว่าไม่เคยมา commit กินจริงจังสักทีอะค่ะ ด้วยความที่ตัวเองเป็น foodie ด้วยมั้ง แล้วก็หลังจากที่กินอดอยากๆมาก็เลยไม่ได้แบบอยากกักเกณฑ์ตัวเองอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็คือไม่เคยกิน plant based แบบจริงจังอีกเลยนะคะ มีการลองการกินแบบอื่นๆบ้างไม่ว่าจะเป็นแบบ keto paleo อะไรพวกนี้แต่ อยู่ๆก็ได้เลิกมีความรู้สึกว่าอยากกิน plant based ขึ้นมา โอเคไม่นับตอนกินเจนะ ก็คือมีการกินเจตามเทศกาลบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านอกเทศกาลกินเจไม่เคยมากินเป็นไลฟ์สไตล์เลยค่ะ แต่ว่าเริ่มตั้งแต่ที่เมย์ไป water fasting ครั้งล่าสุดมาค่ะ ไม่กินอาหารอะไรเลย 7 วันแล้วรู้สึกลำไส้ตัวเองสะอาดมาก แล้วระหว่างที่อยู่ที่ The Life Co อ่ะก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือในห้องสมุดเขาชื่อ How Not to Die ของดร. Michael Greger นะคะเรารู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยเจ๋งมาก ในหนังสือเนี่ยใครยังไม่เคยอ่านคือแนะนำเลยนะว่าใครยังไม่รู้จะเริ่มดูแลตัวเองยังไงอาหารคลีนคืออะไรเริ่มจากเล่มนี้เมย์ว่าความรู้เขาแน่นมาก ที่ต่างกับพวกหนังสือแบบการ diet หรือการกินแบบต่างๆ ก็คือนอกจากเขาเป็นหมอแล้วหนังสือเนี้ยเขายัง back up ด้วย research และ scientific proof เยอะแยะมากมายนะคะเขาไม่ได้พูดอะไรลอยๆอ่ะแล้วพออ่านไปอ่ะครึ่งแรกเนี่ยมันจะเกี่ยวกับการแก้โรคเรื้อรังต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบความดันสมองอัลไซเมอร์หัวใจเบาหวานอะไรเงี้ยซึ่งมันละเอียดมากเขาจะบอกว่ากินอาหารเป็นยายังไงเพื่อแก้โรคพวกนั้นเมย์ยังไม่ได้เป็นโรคพวกนั้นก็เลยไม่ได้อ่าน part นั้นเมย์จะอ่าน part หลังที่บอกว่า กินยังไงให้เราแบบอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพตายอย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดถึงอาหาร 12 อย่างที่เขาเรียกว่า Daily Dozen ก็คือกินให้ครบ 1 โหลเนี้ยทุกวันแล้วจะมีสุขภาพดีอายุยืนยาวมาก แล้วพอได้อ่านก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลย แล้วก็รู้เลยว่าสมัย 10 ปีที่แล้วที่เราแบบกินวีแกนแล้วขาดสารอาหารเพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่บอกนะกินแต่ผักต้มแต่จริงๆแล้วการกิน plant based ให้ถูกต้องมันต้องมีความรู้ทุกคน ก็คือต้องมีโปรตีนและโปรตีนที่เขาพูดถึงก็คือมาจากแบบ bean หรือว่าถั่วเปลือกนิ่ม legume อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถั่วเปลือกแข็งต่างๆ แล้วก็ยังมีการกินพวก nuts and seed เยอะมากๆ แล้วก็ยังมีถึงเรื่องการกินไขมันดีอะไรอย่างเงี้ย ในหนังสือเขาไม่ได้แนะนำให้กินน้ำมันด้วยซ้ำอะทุกคนแม้แต่แบบน้ำมันมะกอกที่คิดว่าดีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไขมันที่ดีหาจากได้จากถั่วอะโวคาโด แล้วก็ยังมีพูดถึงแบบการไปออกกำลังกายแค่ไหนดีอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเมย์ว่ามันเจ๋งมากเลย ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่า 12 อย่างที่เขาให้กินคืออะไร แต่พูดถึงก่อนว่าหลังจากที่เมย์ทำ water fasting ใช่ไหมคือไม่กินอะไร 7 วัน จากนั้นน่ะในอาทิตย์แรกอ่ะมันต้องค่อยๆ reintroduce อาหารอยู่แล้ว ซึ่งวันแรกๆคือกินได้แต่แบบแตงโมแตงกวาซึ่งมันก็วีแกนอยู่แล้วเนาะหลังจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มแบบ
เพราะมันนิ่มไง
อาหารไม่ปรุงอาหาร
แต่ว่าเวลาไปกิน
raw เป็น cook vegan หรือว่าอาหารเจแบบสุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วปรากฏว่าคือปกติอะครั้งก่อนๆที่เมย์ทำ water fasting หรือว่า fasting detox อะไรอย่างเงี้ยมันจะวันแรกๆจะขับถ่ายไม่ค่อยได้เนาะเพราะเราไม่ได้กินอะไรแล้วมันแบบไม่ได้มีอะไรตกค้างเยอะ แต่ปรากฏว่าอาทิตย์แรกหลังจากที่กลับมากินแล้วคือกินแบบ plant based อะขับถ่ายดีมาก คือเมื่อก่อนเมย์ก็เรียนธรรมชาติบำบัดมาหลายสายนะทุกคนแล้วคือคุณครูจะชอบพูดว่าให้ดีสุดนะเราควรจะขับถ่ายให้ได้ตามมื้ออาหารที่เรากิน ถ้าเรากิน 3 มื้อเราควรจะขับถ่ายให้ได้ 3 ครั้ง ซึ่งเมย์ก็คือแบบด้วยความที่ภูมิหลังคุณแม่ก็ท้องผูกเราก็โตมาเป็นเด็กท้องผูกอะไรเงี้ยขับถ่ายได้วันละครั้งก็คือบุญแล้วใช่ปะแต่ว่าช่วงที่กิน plant based เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาคือขับถ่ายได้มากกว่าวันละ 1 ครั้งจริงๆ แล้วโอเคมันอาจจะอีหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นแบบ stool chart ให้ดูอึหรืออุจจาระคือแบบสวยมากมันแบบ ideal เหมือนที่ textbook บอกว่า healthy อุจจาระที่มีคุณภาพมันควรจะหน้าตาเป็นยังไง ก็คือหน้าตาแบบนี้เลยทุกวันแบบวันละแบบรอบ 2 รอบ 3 รอบบ้างอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกลำไส้เราสะอาดมากก็เลยเริ่มบอกสามีว่าแบบเฮ้ยคือสามีก็บอกหลายรอบแล้วว่าเมย์อาจจะไม่ได้บอกการกินเนื้อสัตว์เยอะๆ เพราะเวลาไปกินสเต็กหรืออะไรเงี้ยจะท้องผูกท้องอืดแบบนอนยากตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยหลังจากแบบเริ่มขับถ่ายดีก็เลยมีกำลังใจที่จะแบบกินต่อไปอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นวีแกนหรือว่าแบบเป็น plant based 100%อะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่าเป็น foodie อยู่แล้วก็ยังชอบสรรหาร้านอาหารกิน เวลาไปกินกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือยังจะมีหมูเห็ดเป็ดไก่ติดมาได้บ้างอะไรเงี้ย แต่เราจะไม่สั่งเป็น main แล้ว เราจะสั่งของตัวเองอ่ะเป็นแบบอาหารค่อนข้างแบบไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างที่เมย์แบบ challenge ตัวเองก็คือไม่ได้เป็นมังด้วยนะ คือเมย์ไม่ได้ซื้อไข่เข้าบ้านเลย เพราะว่า รู้สึกว่าไข่เป็นอะไรที่อร่อยง่ายแล้วขี้โกงแล้วคือตอนนี้อยากฝึกทำอาหาร plant based ไงคะก็เลยไม่เอาไข่มาใช้เลย แล้วหนังสือของดร. Greger ก็คือไม่แนะนำให้กินไข่เลย เขาบอกว่าไข่แย่กว่าเนื้อแดงอีก เราก็เลยแบบเฮ้ยลองงดลดดูอะไรเงี้ยค่ะ แล้วจริงๆอ่ะอยากจะไปเจาะเลือดดูด้วยเนาะเดี๋ยวกินสักแบบ 2-3 เดือนดูสิว่าแบบผลเลือดมีอะไรต่างกันหรือเปล่า แต่ที่บอกก็คืออันแรกที่แบบชัดเจนมากคือขับถ่ายดีขึ้นมากๆ ท้องไม่ค่อยผูกเลยแล้วก็อีกอย่างก็คืออิ่มนานมาก เพราะว่าไฟเบอร์สูงไอ้ที่แม่แบบคิดว่าตัวเองขับถ่ายดีใช่ปะคืองงมากว่าตัวเองจริงๆเป็นคนกินผักเยอะแล้วนะ คือในทุกมื้อแม่เป็นคนติดกินผักมาก คนรอบตัวจะรู้เลยค่ะ ทุกมื้ออาหารก่อนที่จะมากิน plant based เนี่ยทุกมื้อต้องมีผักอย่างน้อย 50% ของมื้อ แต่แบบปรากฏว่าไฟเบอร์ยังไม่พอเลยมั้ง เพราะว่าเวลาเรามากิน plant based ใช่ไหมนอกจากผักแล้วเนี่ยในพวกถั่วและธัญพืชในตัวของพวกนี้มันยังจะมีแบบไฟเบอร์อีกก็เลยแบบเฮ้ยหรือเมื่อก่อนนี่ฉันกินไฟเบอร์ไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือต้องกิน Green Flow ของ Plantogenic บ่อยมาก เพราะว่าแบบจะไม่ปล่อยให้ตัวเองท้องผูกเกิน 2 วัน แล้วคือสังเกตเลยว่าถ้าเกิดกินเนื้อสัตว์เยอะๆ กิน dairy product หรือว่านมเนย กินขนม กินของทอดเนี่ยจะท้องผูกเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนคือต้องกิน Green Flow บ่อยมาก เดี๋ยวนี้ก็คือแทบไม่ต้องเลยอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งก็พอเพื่อแบบ clean ลำไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถึงแม้จะกินอ่ะทุกคนก็ยังจะถ่ายสวยอยู่ดี ก็คือแบบเป็นปรากฏการณ์ที่แบบเฮ้ยเจ๋งมาก โอเค ทีนี้มาเข้าเรื่องก่อนนะว่า Daily Dozen ที่ดร. Greger ให้กินเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ beans หรือว่าถั่วเปลือกอ่อน ถั่วเปลือกอ่อนหรือถั่วเปลือกนิ่มเนี่ยก็คือพวกถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วขาว ถั่วเขียว ถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยคือเมย์เป็นคนที่แบบเรียนมาเยอะเนาะ ก็คือวิธีที่กินที่ดีที่สุดก็คือไม่กินอะไรซ้ำๆ เพราะฉะนั้นเมย์จะไม่กินแต่ถั่วเหลืองอย่างเดียว จะไม่กินแต่เต้าหู้เทมเป้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะเปลี่ยนชนิดของถั่วไปเรื่อยๆ จริงๆมันจะมีถั่วต้มอยู่ในตู้เย็นเลยอะค่ะ แล้วทุกมื้อที่กินไม่ว่าจะจับฉ่ายซุปกิมจิอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบตักถั่วอย่างน้อย3สีแบบใส่เข้าไปในซุปหรือในอาหารเลย เราจะได้สารอาหารที่หลากหลาย ในถั่วเนี่ยเคยได้ยินไหมคะว่าถั่วเป็นอาหารที่ดีแล้วก็วิเศษที่สุดในโลก เพราะว่าในถั่ว 1 เม็ดเนี่ยมันมีทั้งโปรตีนไขมันดี แล้วก็คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มีไฟเบอร์ต่างกับพวกแบบ carb บางประเภทเนาะที่อาจจะไฟเบอร์ไม่ได้สูงมากมีแต่คาร์โบไฮเดรตหรือว่าถั่วเปลือกแข็งก็อาจจะไขมันเยอะหน่อยไฟเบอร์ต่ำอะไรเงี้ยโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ต้องพูดถึงไม่มีไฟเบอร์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถั่วเปลือกนิ่มเป็นแบบอาหารที่วิเศษมากเป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งก็รู้ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่รู้จะกินยังไง แต่พอแบบตั้งใจจะกินจริงมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะทุกคน แต่ว่าเราควรจะค่อยๆเพิ่มโดสนะวันแรกๆที่เมย์กินอ่ะเมย์ว่าเมย์กินเยอะเกินเพราะฉะนั้นมันจะแบบลมเยอะท้องอืด แล้วก็ข้อดีของการกินถั่วพวกนี้ก็คืออิ่มนานมากๆ ไม่ต้อง snack แบบ snack น้อยมากๆจริงๆอ่ะอ๋อใครที่เพิ่งเริ่มกินเริ่มทำอาหารนะคะ อะไรที่น่าสนใจมากก็คือ lentils ถั่ว lentils เป็นอะไรที่แบบไม่ต้องแช่น้ำค้างคืนก่อน คือหุงเหมือนข้าวได้เลยอ่ะก็คือล้างแล้วก็ใส่หม้อหุงข้าวหุงไปกับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยก็ได้สุกง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นก็คือแนะนำ lentils นะคะ อันนี้รู้มาจากแบบ พี่ปู Fit with Plant แล้วก็หวาน Vegan Calendar เขาก็แบบแนะนำให้เมย์กิน lentils ก็คือแบบดีมาก ก็คือใส่ลงไปในพาสต้าซอสในสลัดในทุกอย่างได้หมดเลยเนาะก็อันที่ 2 ที่เขาแนะนำให้กินก็คือพวกผักผลไม้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าผลไม้เนี่ยเขาจะแยกออกมาเองนะคะ เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เพราะเขาบอกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก แนะนำไปใช้เบอร์รี่แช่แข็งเพราะมันจะราคาดีกว่าเนาะเบอร์รี่ไทยๆเราก็มีเนาะอย่างมัลเบอร์รี่กูสเบอร์รี่มะขามป้อมก็คือดีมากๆนะคะ แต่เมย์จะใช้พวกเบอร์รี่แช่แข็งไม่ปั่นสมูทตี้ก็คือเอามาเคลือบช็อกโกแลตนู่นนี่เหมือนที่เมย์ทำลง Instagram ไปมีสูตรเยอะแยะมากมายนะคะ อันที่ 3 ก็คือผลไม้อื่นๆนะจะผลไม้อะไรก็ได้ เขาแนะนำให้กินเป็นผลไม้เป็นลูกๆ มากกว่าที่จะเอาไปปั่นหรือสกัดนะคะ ข้อ 4 นะคะก็คือ cruciferous vegetable หรือว่าพืชในตระกูลกระหล่ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคะน้า kale บรอกโคลีเขาบอกเป็นแบบ superfood ของพืชเลย เพราะว่ามันจะช่วยต้านมะเร็งหรืออะไรต่างๆ ได้นะคะ อันที่ 5 greens ก็คือผักใบเขียวหรือผักสีเขียวเข้มนะคะ ส่วนอันที่ 6 ก็คือ other vegetable ผักอย่างอื่นอะไรก็ได้ค่ะ อันที่ 7 อันเนี้ยเขามีแบบเป็นหมวดหมู่ของเขาเองเลยก็คือ flax seed flax seed เนี่ยมีโอเมก้าคือไขมันดีเนาะมีโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าต้องกินทุกวันวันละ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เลยไปสั่งเครื่องแบบบดเมล็ดกาแฟมาด้วยเอามาบด flax seed flax seed เนี่ยต้องคั่วก่อนหรือไม่ก็เอามาบดนะคะ มันจะดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นค่ะ ก็คือจะใส่เข้าไปในสมูทตี้ก็ได้ใส่เข้าไปใน drink ตอนเช้า หรือว่าไปโรยสลัดโรยอาหารทุกอย่างได้เลย เมย์ก็คือใส่เข้าไปทุกอย่าง มื้อละครึ่งช้อนโต๊ะบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันช่วยให้อยู่ท้องแล้วก็ขับถ่ายดีมากๆ เพราะว่าไฟเบอร์สูงด้วยนะคะ อันที่ 8 ก็คือ nuts and seed ถั่วแล้วก็เมล็ดต่างๆเนาะเมล็ดทานตะวัน ถั่วชนิดใดก็ได้เลย เขาบอกว่ากินถั่ว 1กำมือ 5 วันติดต่อกันก็คือเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของความอายุยืนของเราแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นก็เอามาถั่ว 1กำมือ แนะนำให้แบ่งออกมากินแค่ 1กำมือทุกคนอย่ากินจากถุงมันจะอ้วนเกินนะคะ กินถั่วเยอะระวังท้องอืดด้วย แล้วก็ herb and spice ก็คือพวกเครื่องเทศสมุนไพรอาหารไทยเราเนี่ยเต็มไปด้วยเครื่องเทศสมุนไพรอยู่แล้วอันนี้ก็จะไม่ยากนะคะ ต่อมาก็คือหมวดของ whole grain หรือว่าธัญพืชแบบเต็มเมล็ดหรือว่าเชิงซ้อนเนาะไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง ลูกเดือยข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำอันนี้น้องหวาน Vegan Calendar แนะนำให้เมย์กินเนอะเป็นโอ๊ตแบบเต็มเมล็ด ก็เลยไปสั่งมาอร่อยมากหนุบๆเหมือนข้าวกล้องเลย แต่ว่าไฟเบอร์สูงแล้วก็โปรตีนสูงกว่าข้าวกล้องเราเยอะมากเลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือ beverage หรือว่าเครื่องดื่มแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ น้ำเปล่าคือดีที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบการแบบดื่มน้ำเปล่าเบื่ออะไรเงี้ยก็ขอ tie-in นะคะ Plantogenic มีเครื่องดื่มสมุนไพรไม่มีแคลอรี่ไม่มีคาเฟอีนมีทั้งหมด 6 รสชาติด้วยกันไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่ IF กินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดื่มอันนี้ชงแทนน้ำเปล่าก็ได้ แต่จะบอกว่าเวลากินพวกเครื่องดื่มสมุนไพรอ่ะต้องชงด้วยน้ำร้อนก่อน อยากกินเย็นค่อยใส่น้ำแข็งตามทีหลัง เพราะว่าพวกแบบน้ำมันหอมระเหย หรือว่าสรรพคุณของสมุนไพรอ่ะมันจะโดน activate ด้วยความร้อนนะคะ แล้วอันสุดท้ายก็คือการขยับร่างกายและออกกำลังกาย ดร.เกรเกอร์คือแนะนำให้ออกกำลังกายทุกวันทุกวันนะคะ อย่างน้อยวันละ 40 นาที คืออันนี้เมย์ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเมย์ก็แบบออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะพิลาทิสโยคะอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เมย์เห็นผลจากตัวเองเลยก็คือการเดินให้ถึงวันละ 19,000 อย่างน้อย 5 วันต่ออาทิตย์อ่ะพุงเล็กลงมากๆ ตอนนี้คือแบบเห็นกล้ามหน้าท้องชัดขึ้นเยอะมาก หลังจากที่พยายามมาเป็น 10 ปีทุกคน ตอนนี้คือไม่ได้พยายามออกกำลังกายหนักด้วยซ้ำแค่เดินวันละ 19,000 อ่ะ ก็เลยไปทำเป็น challenge ของ Plantogenic เหมือนแคมเปญที่ผ่านมาเดือนที่แล้วมันดีจริงๆค่ะ ก็คือใน Daily Dozen เนี้ยจริงๆแล้วมันมีบอกด้วยว่าแต่ละชนิดเนี่ยเราควรกินปริมาณเท่าไหร่ต่อวันเนาะเดี๋ยวเมย์ขึ้นเป็นตารางไว้ให้อีกรอบนะคะ แต่อยากแนะนำจริงๆทุกคนหนังสือเรื่อง How Not to Die อ่ะมันดีมากๆเนาะนอกจากนั้นเขายังมีแบบ How Not to Diet How Not to Age อะไรอย่างนี้อีกคือแบบดีเลยอ่ะเขาก็มีเว็บไซต์มีสูตรอาหารฟรีต่างๆมากมายนะคะ ลองไปติดตามดูได้ที่ nutritionfact.org นะคะอ้ออีกอย่างนะคะก็คือเรื่องของอาหารเสริม เพราะว่าจริงๆแล้วคนกิน plant based อาจจะขาดสารอาหารบางตัวค่ะ แล้วเมย์เป็นคนเลือดจางอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เมย์จะกินเสริมตลอดเลยนะคะ ก็คือวิตามิน B12 ธาตุเหล็กเนี่ยเมย์ไม่ค่อยกินเพราะว่ากินแล้วท้องผูกนะคะ จะกินเป็นฟอลิกแทนค่ะ แล้วก็พวกโอเมก้า 3 จริงๆอ่ะนอกจากปลาแล้วมันยังมีจากสาหร่ายด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างที่ควรจะกินก็คือวิตามินดีค่ะ เพราะว่าคนไทยแบบ 90% เลยมั้งขาดวิตามินดี เวลาเราออกไปแล้วทาครีมกันแดดก็คือวิตามินดีก็ไม่ได้ซึมอยู่แล้วมันก็ไม่พอเนาะเพราะฉะนั้นก็ใครไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็มีปัญหาเลือดจางอย่างน้อยๆเมย์แนะนำให้กิน B12 แล้วก็ฟอลิกเลยค่ะก็เดี๋ยวเมย์จะพยายามถ่ายสูตรอาหารที่ทำว่าวันวันหนึ่งกินอะไรบ้าง ใครคิดเมนูไม่ออกไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ใครอยากให้เมย์ลองทำเป็น vlog ว่ากิน plant based กินอะไรบ้างกินยังไงทำไงให้ไม่เครียดก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ เดี๋ยวจะพยายามถ่าย vlog มาให้ค่ะ ก็หวังว่าวันนี้คอนเทนต์จะเป็นประโยชน์นะคะ ใครมีประสบการณ์เรื่องการกิน plant based หรือว่าอยากให้เมย์ทำคอนเทนต์แชร์เรื่องอะไรอีกก็คือคอมเมนต์มาบอกได้ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะ ใครที่เกียจดูเป็นวิดีโอเรามีเป็นพอดแคสต์ใน Spotify แล้วก็ Apple Podcast ด้วยค่ะ บ๊ายบาย.